สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 ช่วงบ่ายๆนะครับ คลิปนี้แอดมินรวบรวม ปัญหา นะครับ ปัญหาอะไรครับ ปัญหาของ มาตรการจากภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเก่าหรือมาตรการล่าสุด ที่กำลังจะ ออกมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 แล้วทีนี้ปัญหาที่ผมจะเจาะประเด็นในคลิปนี้ก็คือ ในส่วนของโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ร้านค้าคนละครึ่งตอนนี้ ที่กระทรวงการคลังหรือทีมเศรษฐกิจของนายก เชิดหน้าชูตานักหนาว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ตอนนี้เจอการระบาดหนักของโควิด -19 ในไทยเข้าไปต้องเรียกว่าแทบจะถอยหลังกันแทบไม่ทัน วันนี้ยอดผู้ป่วย 14,500 กว่าคน ผู้เสียชีวิตอีก 114 นะครับ เรียกว่าเป็นยอดสูงสุดขึ้นทุกวันทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าจะไปแตะหลัก 20,000 30,000 วันต่อคนเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น ผมได้รับข้อมูลจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โดยเฉพาะทั้งในส่วนของโซนภาคอีสานก็หลายแห่ง ภาคกลางก็หลายที่ ภาคเหนือก็มี แล้วยังมีร้านที่เขาไม่ได้แจ้งข้อมูลผมมาอีกนะครับ แต่ ร้านค้าเหล่านั้นใช้วิธีการเอาป้ายลงครับ ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือร้านค้าคนละครึ่ง อยู่มาตั้งแต่เฟส 1 เฟส 2 หรือร้านค้าที่สมัครใหม่ในเฟส 3 โดนเรื่องของภาษีย้อนหลัง ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องนี้ให้ดีแล้วช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ แชร์ให้ไปถึงกระทรวงการคลังกับสรรพากรว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย หน่วยงานไหนโกหกกันแน่ กรมสรรพากรอยู่ภายใต้สังกัด กระทรวงการคลัง นะครับ แล้ว มีการทำงานที่มันไม่เป็นไปตามนโยบายของส่วนกลาง หรือเปล่า ผมไม่ทราบ เพราะว่าเราพูดกันในนามพี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำตาสีตาสา ภาครัฐบอกว่าให้สมัครเข้าร่วมโครงการร้านค้าหาบเร่แผงลอย ร้านรายย่อย ผู้ประกอบการรายย่อยให้สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เพื่อที่จะได้มียอด ขายนะครับ ขายของได้ดีๆ มีรายได้ขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจากการระบาดของโควิด เมื่อไรท่านแห่เข้าไปสมัครเป็นล้านๆร้านค้าแล้วเนี่ย หลังจากผ่านมาพอมาขึ้นปี 64 เริ่มมีหนังสือจากสรรพากรแจ้งไป นะครับ ทั้งการให้ไปชำระภาษีย้อนหลัง ทั้งเรียกพบเพื่อขอเอกสารย้อนหลัง ซึ่งการย้อนหลังนั้นนะครับ มีท่านผู้ชมส่งหนังสือมาให้ผมเนี่ย ปี 2562 นะครับ ในเอกสารจากสรรพากรพื้นที่ อันนี้เป็นตัวอย่างจากจังหวัดหนองคายนะครับ เอกสารนอกจาก บัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือมอบอำนาจแล้วนะครับ ก็มีที่สรรพากรขอให้ติด ไปประกอบการพิจารณาด้วยก็มี 1 บิลเงินสด หรือบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับ ในปีภาษี 2562 จนถึงปีภาษีปัจจุบันถ้ามี ย้อนกลับไปปี 62 ถามว่าเอาปี 62 มาทำไม เขาก็ต้องการเอายอดปี 62 เนี่ยมาเทียบดูว่า ปี 63 ช่วงประมาณ ตุลา นะครับ ปลายปลายตุลาคมขึ้นพฤศจิกาที่มีโครงการคนละครึ่งเฟส 1 เขาก็จะเอามาเทียบดูว่าปี 63 รวมถึงปี 64 ยอดขายมันพุ่งขึ้นเท่าไหร่ นี่เรื่องแรก ต่อมาครับ เป็นบัญชีเงินฝากธนาคารหรือ Bank Statement นะครับ ต้นฉบับที่ทางธนาคารรับรอง ก็คือไปขอ Statement ที่ธนาคารบัญชีเงินฝากของร้านค้า ในปีภาษี 62 จนถึงปีภาษีปัจจุบันถ้ามี แล้วก็ 3 เอกสารหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่าย ในปีภาษี 2562 ถึงปีปัจจุบัน นะครับ อันนี้เนี่ยสองอันแรกเนี่ยพอเข้าใจได้นะครับสองอันหลังเนี่ยพอเข้าใจได้นะครับ บัญชีธนาคาร statement หนังสือรับรองการหักภาษี ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าประชาชน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาร้านค้ารายย่อยร้านค้ารายใหญ่ก็มีหน้าที่ที่จะต้องยื่นแบบแสดงภาษีทุกคน ทุกกรณีนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนี่คือตามหน้าที่ของประชาชนไทย แต่ข้อแรกเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าขอดูบิลเงินสดรายรับรายจ่าย ตั้งแต่ปี 62 เพื่อที่จะขอมาเทียบเคียงกับรายได้ปัจจุบันที่มันเกิดขึ้น ผมถามว่าพ่อค้าแม่ค้าเขารายได้เนี่ยเขาหายในช่วงโควิดระบาด ภาครัฐออกมาตรการมาแล้วก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้เข้าร่วมสมัครเป็นร้านค้าโครงการคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 ร้านค้าเราชนะ พอมันมีรายได้มากขึ้นจากโครงการเหล่านี้รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย พอมันมี รายได้มากขึ้นจาก มาตรการของรัฐเหล่านี้ มันควรจะมีข้อยกเว้นหรือข้ออนุโลมหรือไม่ มันไม่ควรจะเอามา รวมในยอด รายรับรายจ่ายแบบ เต็มร้อยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบ เพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการเสียภาษีมันก็ต้องเสียในเรื่องของสินค้าต่างๆที่นำเข้าภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้มันก็เสียกันอยู่แล้วทั้งประชาชนทั้งร้านค้าทั่วไปมันก็เสียกันอยู่แล้ว นะครับแวต 7% เนี่ยมันก็เสียกันอยู่แล้ว แล้วถามว่าการโดนเรียกเก็บย้อนหลังแบบนี้ เมื่อประชาชนไปพบ สอบถามเจ้าหน้าที่สรรพากร ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าคำตอบเหล่านี้มันเป็นคำตอบแบบกำปั้นทุบดิน หรือพวกเราจะต้องไปเชื่อใคร เจ้าหน้าที่ตอบว่า กระทรวงการคลังไม่เก็บภาษีแต่สรรพากรเก็บ ความหมายคืออะไรครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อช่วงปลายปี 63 มีกระแสการเรียกเก็บภาษีย้อนหลังเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ แล้วก็ทางด้านอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยเคยออกมาชี้แจงแล้วว่า เงินเยียวยา ที่ ภาครัฐเยียวยาพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับในกลุ่มต่างๆไล่มา จนถึงคนละครึ่ง เฟสหนึ่งที่ตอนนั้นน่าจะ 3,000 นะครับ ไม่มีการเรียกเก็บภาษีย้อนหลังไม่ถือว่าเป็นรายได้บุคคลธรรมดา เมื่อ เงินสวัสดิการเหล่านั้นมันไม่ถือว่าเป็นรายได้บุคคลธรรมดา เมื่อเขาเอามาชำระซื้อของกับร้านค้าร้านค้าก็ไม่ควรที่จะถูกเรียกเก็บหรือถ้าจะเรียกเก็บมันก็ต้องเป็นอัตราที่เป็นอัตราพิเศษ ไม่ใช่เรียกเก็บแบบเต็มจำนวนที่สรรพากรกำหนด ซึ่งเรื่องนี้ผมต้องรบกวนกรมสรรพากรใหญ่ นะครับต้องรบกวนกรมสรรพากรใหญ่ก่อนผมยังไม่มุ่งไปที่สรรพากรใหญ่ผมรบกวนสรรพากรใหญ่ตรวจสอบสรรพากรพื้นที่ด้วย ไม่ว่าจะพื้นที่ในกรุงเทพทั้ง14แห่งพื้นที่สาขารวมถึงพื้นที่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือจังหวัด ว่าการออกหนังสือเหล่านี้ เป็นไปตามตัวบทกฎหมายหรือเปล่านะครับเป็นไปในกรอบอำนาจหน้าที่ของกรมสรรพากรหรือเปล่าเจ้าหน้าที่จะตอบประชาชนว่ากระทรวงการคลังไม่เก็บแต่สรรพากรเก็บ มันไม่ได้คุณจะตอบประชาชนแบบนี้ไม่ได้ นะครับ แล้ววันนี้ <coughs> ขออภัยครับ แล้วเมื่อวานนี้ทางด้านนายกมีการประชุมหารือกับ ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจทีมสบสหรือทีมเศรษฐกิจของนายกนะครับนายกมีคำสั่ง ให้ ทีมเศรษฐกิจนะครับก็จะประกอบด้วยรองนายกสภาพัฒน์อะไรเหล่านี้แหละกระทรวงการคลังเหล่านี้แหละ ไปปัดฝุ่นโครงการคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้หรือมาตรการเดิมเมื่อปลายปีที่แล้วคือชอบดีมีคืนเนี่ยเอาออกมาปัดฝุ่นแล้วมานั่งถกกันใหม่ว่า จะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการอย่างไร เพื่อให้มันเกิดสูงสุดกับประชาชนและประเทศ ท่านผู้ชมต้องจับตานะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยข่าวจากภาครัฐท่านผู้ชมจะต้องยึดแหล่งข่าวจากภาครัฐเป็นหลัก มิฉะนั้นแล้ว งง ท่านผู้ชมงงตายแน่นอนครับ ขนาดการเยียวยาประกันสังคม13จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนแบบ 100% ยังค่อยๆคลายยังค่อยๆขย่อนออกมาแล้วก็ไม่รู้จะประชุมกันอีกกี่ครั้งกี่หน ประชาชนก็ต้องนั่งรอคอยไปบิลแจ้งหนี้มันไม่ได้รอพวกท่านประชุมครม.ครับ ใบแจ้งหนี้หรือปากท้องมันไม่ได้รอวันพวกท่านประชุมครม.หรือเคาะครับตามที่รัฐมนตรีแรงงานบอกมันไม่ช้าเนี่ย ผมเถียงท่านหลังชนฝาครับ ถ้าเงินเดือนกรกฎาคมของรัฐมนตรีแรงงานออกสักกลางเดือนสิงหาเนี่ย ท่านจะเดือดร้อนหรือเปล่าครับแต่ท่านคงไม่เดือดร้อนเพราะท่านเงินเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น นอกจากนายกจะสั่งให้ทีมเศรษฐกิจเอาโครงการคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ชอบดีมีคืนออกมาปัดฝุ่นมานั่งถกมานั่งหารือกันใหม่ว่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการอย่างไรให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันเพราะตอนนี้อย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบร้านค้าคนละครึ่งเอาป้ายลงไม่รับสแกนกันเยอะมาก ลำพังก็ ลำบากอยู่แล้วตามถิ่นทุรกันดารก็หาร้านยากอยู่แล้วเมื่อร้านค้าเอาป้ายลงโดนภาษีย้อนหลังกัน ก็ไม่รับสแกนเมื่อไม่รับสแกน มันจะมีประโยชน์อะไรกับโครงการคนละครึ่งล่ะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าประเทศมันจะมาถึงตรงนี้ได้ยังไงและที่สำคัญราคาสินค้าก็สูงมากบวกเพิ่มกัน5 บาท10 บาท ไหนล่ะครับคำว่าลดค่าครองชีพของท่าน พวกท่านทำงานไปคนละอย่างอ่ะนายกสั่งอย่างกระทรวงนู้นทำอย่างกระทรวงนี้ทำอย่าง นะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปท่านผู้ชมติดตามข่าวสารจากภาครัฐโดยตรงนะครับอย่าดูเฉพาะข่าวใน YouTube อย่าดูเฉพาะผมอย่าดูเฉพาะช่องใดๆให้ยึดข้อมูลจากภาครัฐโดยตรงว่า หลังจากนี้เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขรายละเอียดของโครงการคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้หรือไปนำโครงการเก่าชอบดีมีคืน เอามาปัดฝุ่น ร่วมด้วยช่วยกันยังไงก็ต้องรอดู และอีกอันนึงที่ผมจะรอดูว่านายกสั่งแล้วเนี่ยเจ้ากระทรวงหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะสายตามหรือเปล่าก็คือนายกบอกว่าต้องการให้กระทรวงทุกกระทรวงหน่วยงานของรัฐทุกแห่งจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับมาตรการของรัฐช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสมัครหรือลงทะเบียนออนไลน์นะครับเพื่อเข้าร่วมโครงการของรัฐชี้แจงข้อสงสัยตอบปัญหาต่างๆนานาเหล่านี้ ช่วยเหลือประชาชนซึ่งผมก็อยากเห็นมานาน อย่างเช่นการเยียวยาประกันสังคมเนี่ย33จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยมาตรา 333940เนี่ย บอกว่าไม่ให้เดินทางไปสมัครมาตรา 40 ที่สำนักงานประกันสังคมให้ติดต่อลงช่องทางนู่นนี่นั่นปัญหาเว็บล่มก็ยังเจออยู่เรื่อยๆสายด่วน 1506 โทรได้ 24 ชั่วโมงก็โทร 24 ชั่วโมงครับโทรได้ 24 ชั่วโมงครับแต่ไม่มีคนรับ หรือกว่าจะรับได้ก็กินเวลา 3-4 ชั่วโมงครับไม่ต้องเป็นอันทำมาหารับประทานกันแล้วครับมานั่งกดแต่ 1506 แต่ไม่มีคู่สายที่จะรองรับ ซึ่งก็น่าจะรู้สำนักงานประกันสังคมหรือว่ากระทรวงแรงงานก็น่าจะรู้ว่าคู่สายเดียวเนี่ยกับพี่น้องประชาชนหลายๆล้านเนี่ย คุณก็น่าจะรู้ว่าสายมันไม่พอ คุณก็ต้องมีการเชื่อมโยงคู่สายเพิ่มมากขึ้น เหมือนครั้งหนึ่งที่มันเคยเกิดปัญหากับเรื่องของการ โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่มารับผู้ป่วยโควิดไปเข้าสู่กระบวนการรักษานั่นแหละ โทรไม่ติดโทรยากโทรแล้วต้องรอประสานงานหน่วยนั้นหน่วยนี้กว่าจะมารับตายกันพอดี ไอ้นี่ก็เหมือนกัน นายกสั่งแล้วผมก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าเจ้ากระทรวงทั้งหลายหน่วยงานของรัฐทั้งหลายจะตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลงทะเบียนออนไลน์ หรือ มีการตอบข้อสงสัยเช่นผมสงสัยว่า ผมอยู่ในมาตรา 33 39 แล้วผมอยากจะมาสมัครม.40 จะสมัครได้ไหมคำตอบเหล่านี้นี่แค่คำตอบเหล่านี้นี่ โทรติดต่อสำนักงานประกันสังคมไม่ได้ถ้ามันมีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานอื่นที่เขามีความรู้ที่เขาสามารถประสานกับประกันสังคมโดยตรงได้เนี่ยแล้วตั้งศูนย์รับเรื่องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตอบข้อสงสัยไขข้อข้องใจแล้วก็ช่วยลงทะเบียนออนไลน์เหมือนที่นายกสั่งนี่ ผมจะยกนิ้วโป้งให้นี่จะยกมือท่วมหัวเลยครับ ควรจะทำกันตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่เออระเหอลอยชาย ไม่มีคำสั่งกูก็ไม่ทำ แล้วทุกวันพวกท่านทำอะไรล่ะครับ พวกท่านไม่ได้เหนื่อยหนักเหมือนกับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ต้องใกล้ชิดผู้ป่วย อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องตามต่อก็คือนายก มีคำสั่งให้ทางด้านของสบส.ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ นะครับ ให้นำเรื่องที่นายกได้ประชุมหารือกับ สภาหอการค้าไทย นะครับเมื่อน่าจะเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ที่ได้หารือกับสภาหอการค้าไทยแล้วก็ 40 CEO Plus ก็คือ 40 ผู้บริหารยักษ์ใหญ่ของธุรกิจในประเทศไทยที่เข้าหารือกับนายกเมื่อวานนะครับถ้าจำผิดขออภัย เอามาขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาการระบาดของโรคโควิด -19 แล้วก็ร่วมฟื้นฟูประเทศนี้ร่วมกันกับภาคเอกชนนะครับก็คือร่วมด้วยช่วยกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจึงออกมาร้องเรียน เรียกร้องให้ภาครัฐรีบดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่พี่น้องประชาชนจะ ย่ำแย่ไปมากกว่านี้ การเยียวยาทั้งประเทศมันควรจะถูกวางแผนเอาไว้แล้ว แม้ว่าตอนนี้ท่านจะเยียวยาแค่ 13 จังหวัด แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ร้านค้าคนละครึ่งต่างๆเริ่มเอาป้ายลง ตลาดเริ่มเปิดไม่ได้ตามปกติหรือแม้ว่าบางแห่งตลาดจะเปิดได้แต่คนก็ไม่กล้าไป เมื่อคนไม่กล้าไปพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มีรายได้ นะครับ รวมถึงการตรวจสอบ หรือการชี้แจงทำความเข้าใจว่าสรุปแล้วร้านค้าคนละครึ่งเนี่ย ที่เขาได้รับยอดสแกนจากโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟส1เฟส2โครงการเราชนะ มาคนละครึ่งเฟส3ม.33เรารักกัน เขาจะต้องมาเสียภาษีย้อนหลังด้วยหรือไม่ ขอความชัดเจนจากทั้งกระทรวงการคลังและกรมสรรพากร ผมวันนี้จะยังไม่โทษกรมสรรพากรใหญ่ แต่ต้องการให้ตรวจสอบสรรพากรพื้นที่ว่า ได้ออกหนังสือโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือยัง เพื่อทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนตอนนี้หลายคนยังไม่ไปแจ้งยกเลิกร้านค้าคนละครึ่งแค่เอาป้ายลงแล้วก็ไม่รับสแกน กระทรวงการคลังจะมานั่งสบายใจอยู่กับยอดตัวเลขก็ไม่ได้สมมติตอนนี้ตัวเลขร้านค้าคนละครึ่งเฟส3อาจจะมีสัก 1,400,000 ร้าน แต่ผมเชื่อว่า คงจะมีเป็นหมื่นหมื่นล้านหมื่นหมื่นร้านค้าที่เอาป้ายลงแล้วไม่รับสแกน นะครับนี่คืออย่างน้อยนะหมื่นหมื่นหลักหมื่น เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของภาครัฐที่ต้องรีบดำเนินการตรวจสอบไม่ฉะนั้นแล้วผลกระทบมันจะเกิดกับพี่น้องประชาชนแล้วการเยียวยาของพวกท่านก็ยังขยักขย่อน ประชุมเช้าประชุมสายประชุมบ่ายประชุมเย็นประชุมวันโน้นประชุมวันนี้ท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า จริงๆถ้ายังไม่มีอะไรคืบหน้าก็ไม่ควรประกาศออกมานะว่ากันตามตรง นะครับว่ากันตามตรง ติดตามมาต่อไปครับมีประเด็นอะไรที่ท่านผู้ชมแจ้งผมเข้ามาหลังไมค์แล้วผมพอที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนได้ ก็จะพยายามนำมารายงานให้ทราบ ท่านผู้ชมมีหน้าที่เดียวครับคือกดแชร์ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ถ้าไม่ชอบเห็นว่าผมพูดมากก็ไม่ต้องกดไลค์แต่กดแชร์เพื่อต้องการความชัดเจนเหล่านี้จากภาครัฐ นะครับไม่ว่าจะกระทรวงการคลัง กรมสรรพากร ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ในกระทรวงเดียวกัน แล้วเจ้าหน้าที่มาตอบประชาชนว่ากระทรวงการคลังไม่เก็บ แต่อีชั้นเนี่ยสรรพากรจะเก็บมีอะไรไหม ไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ควรจะมีคำตอบแบบนี้ให้กับประชาชนเกิดขึ้นในสภาวะวิกฤตแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีประเด็นอะไรค่อยมาคุยกันสวัสดีครับ